คำถามที่พบบ่อยมากที่สุดงานเลี่ยมมีกรอบสำเร็จไหมรอรับได้เลยหรือเปล่าค่ะคลิปนี้แอดมินจะแจ้งให้ทราบให้ละเอียดเลยนะคะงานเลี่ยมของที่ร้านนะคะจะใช้เวลาขึ้นงานประมาณ
มา
สองถึงสาม อาทิตย์ทำไมถึงใช้ระยะเวลานานขนาดนั้นนะคะเพราะว่างานเลี่ยมของทางร้านนะคะเป็นงานขึ้นใหม่ขึ้นชิ้นต่อชิ้นเลยนะลูกค้าช่างของเรานะคะจะทำการเลี่ยมเส้นต่อเส้นแกะลายเส้นต่อเส้นเลยนะคะแล้วด้านหลังก็พับเก็บแบบนี้เลยเราขึ้นงานกับตัวเลสเลยนะคะที่เราไม่ได้ทำกรอบสำเร็จไว้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ลูกค้าฟันปลาข้างหลังค่ะอาจจะทำร้ายผิวเลสได้นะคะซึ่งเราเลยไม่ได้ทำเป็นกรอบสำเร็จไว้รอลูกค้านะคะงานเลี่ยมของที่ร้านนะคะเป็นการประกอบเลเซอร์ด้วยลูกค้าไม่ทำร้ายผิวเลสแน่นอนค่ะงานเลี่ยมก็มีเยอะมากๆเลยลูกค้าเป็นเลสสองบาทนะคะจะเริ่มต้นที่
ค่ะ ค่ะ แบบ ถ้า
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่
เลด
บาทก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แบบมีเยอะค่ะลูกค้าถ้าสนใจอยากเลี่ยมงานกับเรานะคะทักมาสอบถามหรือว่าเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะมาเลี่ยมทองกันค่ะที่ห้างทองรักษ์ศิริอยุธยาใช้ทองเปอร์เซ็นต์สูงเลี่ยมงานให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะ